พาเจ้า เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยเดินทางไปที่วัดยางใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราจะเดินทางไปกันด้วยรถไฟฟ้า
การเดินทางครั้งนี้มาไกลถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อที่จะเดินทางมาหาตาพานบุญ ที่มาคือตาไปเข้าฝัน บอกให้เรามาขอพรขอโชคขอลาภกับท่านได้ที่วัดยางใหญ่ จึงเกิดเรื่องราวและสตอรี่ขึ้นในครั้งนี้ โดยที่เราไม่เคย
เราจะ
มาที่นี่มาก่อน
จอดปั๊มตอนนี้ได้ทีหลวงพ่อ เดี๋ยวเขาจะโดน
ไปนครศรีธรรมราชส่วนมากก็จะไปแวะที่วัดไอ้ไข่เนาะ
ดูดภาพออกมา
วันนี้ได้มีโอกาสเป็นฤกษ์งามยามดีได้เดินทางมาที่วัดยางใหญ่ และได้มาทำบุญถวายพระไตรต่างๆ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สตอรี่จัดสร้างขึ้นไว้ เพื่อว่าใครที่ยังไม่เคยมาเนาะ จะได้ชมบารมีของตราพานบุญ แล้วก็องค์หลวงพ่อท่านคล้าย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดนี้ ซึ่งหาดูได้แทบจะไม่ค่อยมีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าโบสถ์สีชมพูต้นไม้ก็ประดับไปด้วยต้นไม้สีชมพูเกือบทั้งวัดสวยงามมาก ใครที่ติดตามชมแล้วก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอได้ไหว้รับกับตาพันบุญ สาธุ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดยางใหญ่ หรือว่าวัดของตราพานบุญนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้ตาพานบุญกันนะครับ นี่ครับ เจอใครครับนี่ เดี๋ยวจะพามานะใครที่มาตอนนี้อัปเดตคือสถานการณ์คือแบบวัดเนี่ยคือแบบสีชมพูสวยมากเลยนะครับ นี่มาพบคุณตังเม
In love
สวัสดีครับ
วัด in love
วัดสีแบบเนี้ย
ชอบ
ไม่เคยเจอ
ตะมุตะมิดิ
ไม่เคยเห็นสีชมพูเนาะวัดสีชมพู
ไม่ว่ามันน่ารักอะ
คือเข้าไปเห็นตรงนี้ก็คือแบบ signature ของนี่ก็คือ
ของแท้
ของอ่ามโนรา
ชาดามโนรา
ชดามโนรานะครับ สวยมากเลย
เขาเรียกชาดาหรือเปล่า
ก็ดูดิ ลานจอดรถก็จะเห็นแบบสีชมพูมาเลยนะครับ อันดับแรกมาถึงนี่ก็ต้องปุ๊บ
ไปตามบูชา
ดอกไม้ธูป บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้เนาะ
ก็คือตามจิตศรัทธาได้เลย
อืมเดินนำเลยครับ
ก็คือมาถึงอันดับแรกให้มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อไปกราบหลวงพ่อตรงโบสถ์ตรงนั้นก่อน ไปกราบสักการะเสร็จปุ๊บ
ทำไมใกล้หน่อยไม่ได้ยินนะ
ไปกราบสักการะแล้วปุ๊บก็ค่อยไปหาตาพานบุญก็ได้
ถือก็ได้ โอเค แล้วยังไงต่อ
ก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียน อันเนี้ยเมียบูชาหมดละ
อ่าแล้วก็ไปแล้วก็แนะนำไงแนะนำไปมาถึง
ตัวเมียไหว้หมดละ อันเนี้ยแนะนำมาทางนี้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นแหล่งวัตถุมงคล ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยวนมา เสร็จแล้ว ให้ไปทางโบสถ์ทางนู้นอ้าวไม่ใช่ทางนี้ โบสถ์ตรงกลางตรงเนี้ย จะเป็นโบสถ์หลวงพ่อ หลวงพ่อวัดยางใหญ่ที่
หลวงพ่ออ่าพระประธาน
องค์ ใช่ เป็นองค์ที่หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นคนสร้าง เลยให้ชื่อว่าหลวงพ่อวัดยางใหญ่
เออ จะอยู่ภายในนี้ด้วยใช่ไหมก็ไปไหว้
จะอยู่ภายในนี้
มีคนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะแบบ รูปโนราเต็มเลยนะครับ
ใช่ เพราะ ใช่แล้วที่นี่มี signature คือโนราลำสวยอยู่ ทุกจุดเลย
อืม
นี่หนึ่งจุด ในโบสถ์เนี้ยจริงๆเขาไม่ให้จุดธูปแต่เราอาจจะจุดธูปทางด้านหลังทางโน้น ซึ่งก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างหลังเอาก็คือเอาไปปักไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวเข้าไปด้านในนี่นะ
ใช่เดินเข้าไปข้างในนี้เลย พอไหว้จุดธูปดอกไม้ธูปเทียนด้านในเสร็จปุ๊บเขาจะให้ผ้าแดงมาสองอัน ซึ่งผ้าแดงสองอันเนี่ยก็จะบูชาเอาไว้มามัดบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ
มาผูกตาม
ปางที่เป็นยักษ์
อืม
หนึ่งหนึ่งเส้นเหรอ แล้วก็ปางหล่อ หนึ่งหนึ่งเส้น อันนู้นจะเป็นปางหล่อ
มีปางหล่อปางปางยักษ์ด้วยเหรอ
เนี่ยอันนี้ปางยักษ์ไง
โอเคภาษาบ้านๆนะครับ
เนี่ยปางยักษ์ใช่ ภาษาเมนี่แหละ
เดี๋ยวก็ไปไปหาตาพันดูกัน
แล้วทางนี้คือศาลาขององค์ปุตตาพันบุญนะคะ ซึ่งแต่ก่อนจะเป็นศาลาไม้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เขาย้ายมาตรงนี้หมดแล้ว เป็นศาลาปูนหมดเลย เข้ามาพอเข้ามาจุดแรก จริงๆโซนนี้จะเป็นโซนที่เขาบอกของเซ่นไหว้บูชาแก้บน ตามที่เราเคยทราบมาว่าปู่ตาเขาชอบผ้าขาวม้ากับเหล้าขาวหมากพลูก็คือมาบูชากันตรงนี้ได้
อืม อันนี้ไง
ซึ่งถ้าเกิดว่า
นี่
มี คิว อาร์ code ให้สแกนด้วยนะ แล้วเข้ามาแล้วอ่ะ เราก็เอามากราบไหว้ตรงนี้ พอกราบไหว้เสร็จปุ๊บก็เอาของบูชาไปวางไว้ตรงแท่น ตรงนั้นเขาจะมีโต๊ะสำรองที่นั่งให้ในการบูชาเพื่อเอามาแก้บนนะคะ ถ้าใครคิดเลขไม่ออกนะ เซียมซี มีเสียงเซียมซีมาปุ๊บ อันเนี้ยสิ่งที่พลาดไม่ได้ความหวังของเราทุกเดือน เดือนละสองครั้งคือ จุดนี้เลยจ้า
มีบริการ
ลอตเตอรี่
มีบริการ
<laughs> มีบริการจุดเสี่ยงอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
สักใบไหมคะ
นี่ไงพี่เขาก็จะเชิญชวนแล้วว่าสักใบไหมจ๊ะ เราก็ต้องจัดใช่ไหมคะ
ไปสักชุดสักใบมาจากวัดตาพานใบเดียวร้อยเดียวค่ะสองใบสองร้อยห้าใบจากหกร้อยห้าสิบ
ถามพี่เขาก่อนดิความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีคนซื้อลอตเตอรี่มีคนถูกเยอะไหมพี่สัมภาษณ์หน่อย
นะคะก็
มีคนเคยถูกไหม
ในแผงนี้ก็ข้างเคียงเคยได้อันนี้ห้าใบก็รางวัลที่สอง
เหรอ
งวดที่ผ่านมาก็หนึ่งห้าศูนย์
อ๋อ
กับเจ็ดสองเจ็ดเลขหน้าค่ะชุดห้าใบ
มีคนถูกหวยบ่อยใช่ไหมที่เนี่ย
ได้เขาขอกันได้เยอะท่านเยอะนะคะ
อ๋อ
แต่ละแผงลูกข้างหลังเพื่อนรางวัลที่หนึ่งเคยได้แล้วค่ะ
นี่เหรอครับแหละแผงไหนครับรางวัลที่หนึ่ง
หลังเพื่อนค่ะหลังเพื่อน
โอ
รางวัลที่หนึ่งเคยได้กันแล้ว
้ จริงเหรอ มา
แต่เขาบางทีเขาไม่บอกไงแต่บางทีลูกค้าจะมาบอกกัน
รอบ อ๋อเดี๋ยวเรารอบนี้เราเป็นเราละมีคนถูก
ได้กันเยอะเกือบเกือบทุกแผงอ่ะเขาได้กันเยอะหลายรางวัลอยู่
นี่ครับเสี่ยงโชคกันได้นะครับ สถาพันบุญนะครับวัดนี้นะครับ เนี่ย
อี พี นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบ ใครกดไลค์กดแชร์ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กับทุกท่านนะครับ อี พี หน้าเราจะ มาทำ challenge กันก็คือ รถไฟฟ้าขับจากกรุงเทพไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือว่าวัดตาพานบุญเนี่ย จะใช้ค่าไฟการเดินทางค่าไฟทั้งหมดไปกี่บาท ติดตามรับชมได้ใน อี พี นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แวะชาร์จปั๊มปตท อี วี ครั้งที่หนึ่งที่ปั๊มลุงเท่งนะครับ ออกมาจากเพชรบุรีกำลังจะเข้าหัวหินนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ปั๊มเนี้ยรู้สึกว่าผมต้องให้เด็กที่ปั๊มมา reset ให้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันค้างนะ เดี๋ยวมาดูครั้งที่หนึ่งว่าชาร์จไฟไปเท่าไหร่แล้วครับ สีชนนะครับ ก็กำลังผลักดันให้มี อี วี นะแต่ยังไม่เสร็จกำลังจะติดตั้งอยู่ นะครับนี่ ก็ต่อไปผมว่าปตทน่าจะมีเกือบทุกที่นะครับที่ชาร์จแบต แวะกินข้าวจุดพักรถแรกอยู่ตรง โปโตโก ท่าจีนนะครับ เดี๋ยวจะดูแบตว่าเหลือเท่าไหร่ ต้องเปิดเคสคุยอ่ะ เนี่ยก็ต้องปิดเสียง
ไม่ได้ แสงก็ไม่ได้
ต้องดูแบบไม่เห็นหน้า
โอ้ ไปกันเป็นกลุ่มเลยฟอร์ซ่ามายังไงนี่
ประเด็นคือทำหน้าซิ่งแล้วก็หมอบกันกูจะบ้าตาย
ร้อนไหมลูกโอ้ย